สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ตัดเอาคำพูดบางคำพูดประโยคบางประโยคของน้องอุ๋งอิ๋งที่มีอายุยังไม่ถึง สิบเจ็ด ปีนะคะ แต่มีความคิดเป็นผู้ใหญ่มากนะคะ มีความรับผิดชอบวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงสูงมากนะคะ
คำที่หลาเว้าออกมาจากใจ
สมแล้วค่ะที่เป็นลูกสาวคนโตของบอสโจยมนิลค่ะ
หลาบ่ได้ปรุงแต่งหยังพ่อนิดนี่คือคำเว้าของหลา ค่ะว่าให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เป็นพยานเลยค่ะบ่เนรคุณพ่อโจนี่คือคำเว้าของหนูถึงว่าสิมีอุปสรรคอิหยังมากมายหลาถึงแม้สิมีอุปสรรคมากมายหลาก็สิ
มาชมนะคะว่าน้องอุ๋งอิ๋งพูดว่าอย่างไรบ้างนะคะกับแม่ติ๋มค่ะเชิญมาฟังกันได้เลยค่ะ
อันนี้คือคำที่หลาเว้าออกมาจากใจอีหลีค่ะหลาบ่ได้ปรุงแต่งหยังพ่อนิดนี่คือคำเว้าของหลาให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เป็นพยานเลยค่ะ นี่คือคำเว้าของหนูถึงแม้สิมีอุปสรรคมากมายหลาก็สิพร้อมสู้กับพ่อโจบ่ว่าสิเป็นอุปสรรคอิหยังที่มันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องเล็กเรื่องน้อยหลาก็พร้อมสู้ไปหลาสิบ่ถิ่มวงบ่ถิ่มพ่อโจเด็ดขาด
ดีแล้วลูกดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
แม่พี่น้อง แบบว่าในความรู้สึกเด็กน้อยอายุสิบ
แม่สิให้ทำไม
สิบ
<laughs> ป้าติ๋มอย่าให้
สิบหกสิบเจ็ดปีเนาะมีความรู้สึกแบบคิดได้ซ้ำนี่
เซ็ตเซ็ตเซ็ตเจ้าให้
บ่บ่ได้บ่ได้ให้แบบนั้นสิบหกสิเข้าสิบเจ็ดมีความรู้สึกมีความคิดซ้ำนี่ถ้าน้องดังน่ะน้องชูวงได้ทุกคนมีรายได้ทุกคนดังไปนำกันดังไปพร้อมๆกันคิดดี
หลาบ่เคยคิดว่าหลาสิหาผลประโยชน์เข้าตัวเลยหลาคิดในหนึ่งน่ะคือเฮ็ดจั่งใดสิพาวงไปได้ดีเฮ็ดจั่งใดสิให้พี่ๆในวงพ่อๆแม่ๆในวงหรือว่าสิเป็นพี่ๆแดนเซอร์เขามีงานขึ้นคุมื้อคุมื้อนี่คือเหตุผลที่หลาเฮ็ด
ทำดี อีหลี จริง
เป็นยังไงบ้างคะความคิดของเด็กตัวน้อยๆนะคะ
หลาบ่ได้ว่าสิเฮ็ดใส่ตัวเจ้าของพอนิดเลย
สุดยอดจริงๆค่ะ
แม่ติ๋มกับ บ่ได้ว่าทำไมแม่ติ๋มไม่เหมือนเดิม
ผู้ใหญ่บางคนยังคิดไม่ได้แบบน้องเลยนะคะ
คนละคน บ่ อ่าแม่ติ๋มบ่คือเก่า
สมแล้วค่ะที่เป็นตัวชูวงหลักของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ
แม่ติ๋มต้องดูแลน้อง บ่ได้ใกล้ชิดปานนั้นแต่ว่าคืออยากอยากให้คิดดีไหมพี่น้อง
แต่ก็คือว่าครอบครัวหลานี่ก็ยังคือเก่าเป็นคือเก่าค่ะ
แม่น มันเป็นครอบครัวเดียวกันครอบครัวใหญ่คือสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แม่นค่ะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงมีงานบอร์ดมีงานทุกคนมีรายได้
อนาคตของเด็กคนนี้นะคะยังไปอีกไกลค่ะโปรดช่วยสนับสนุนน้องนะคะน้องเป็นเด็กดีน่ารักนะคะ
ทุกคนหาเงิน เพื่อว่า สิได้กินได้ใช้ได้ส่งทางบ้านงวดรถงวดบ้าน
มีความเสียสละค่ะ
เดี๋ยวหลานหน่อยกินนมเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวแม่
ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ
เจ้าสิแม่นบ่พี่น้อง เจ้าสิไปอยู่ไสก็สร้างเจ้าก็หาเงินคือเก่า
ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่มารับชมค่ะ